มาต่อกันที่เรื่องของศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ตอนนี้ประสบความสำเร็จในการขยายพันธุ์ปลาตะเพียนมากกว่า 10 ล้านตัวเลยทีเดียวค่ะ และต่อจากนี้นะคะก็จะมีการนำไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านในพื้นที่รวมไปถึงเกษตรกร ให้นำไปปล่อยตามแหล่งน้ำธรรมชาติด้วยค่ะ เจ้าหน้าที่คัดเลือกปลาตะเพียนอายุ 1 ปีที่มีความสมบูรณ์เพื่อนำมาทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก่อนจะนำไปยังบ่อพักภายในศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดจังหวัดเชียงใหม่จากนั้นปลาตะเพียนที่ถูกคัดเลือกก็จะถูกนำมาผสมพันธุ์ด้วยการฉีดฮอร์โมนกระตุ้นการตกไข่ของแม่พันธุ์และกระตุ้นพ่อพันธุ์ให้ปล่อยน้ำเชื้อในการผสมพันธุ์ภายในบ่อเลี้ยง โดยมีอัตราแม่ปลา1ตัวต่อพ่อพันธุ์2ตัวนะคะก่อนจะนำปลาที่ได้ไปแจกจ่ายให้เกษตรกรและนำไปปล่อยตามแหล่งน้ำธรรมชาติเพื่อที่จะเพาะพันธุ์และเป็นแหล่งอาหารให้กับชาวบ้านค่ะในแต่ละปีศูนย์วิจัยแห่งนี้ประสบความสำเร็จในการขยายพันธุ์ปลาตะเพียนมากกว่า 10 ล้านตัวเลยทีเดียว นอกจากนี้ก็ยังมีปลายี่สก ปลานวลจันทร์และปลาเพี้ยรวมแล้วกว่า 20 ล้านตัวค่ะ